จิตใต้สำนึก คือแหล่งสรรพสิ่ง ที่เราต้องการ ความต้องการทุกอย่างของเรา จะได้รับทุกวินาทีและทุกหนแห่ง ความมั่งคั่งร่ำรวยนั้น หลั่งไหลอย่างราบรื่น ต่อเนื่องไม่ขาดสาย เข้าสู่ชีวิตของเรา เราขอขอบคุณ ความร่ำรวยของจิตใต้สำนึก ที่หลั่งไหลเข้ามาหาเราอย่างไม่มีวัน จบสิ้น มันจะช่วยเสริมสร้างทำไปเรื่อยๆค่ะทำแล้ววาง นะมันจะมาทางไหนเรื่องของมันมันจะมาเวลาไหนก็เรื่องของมัน เรื่องของเราคือเชื่อในปัญญาไร้ขอบเขตจำกัดในตัวเราว่าจะจัดสรรในช่วงเวลาที่เหมาะสมเสมอ อย่าคิดเรื่องอัตคัดขัดสน เช่น ฉันไม่มีเงินหรอก ฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเดินทางนี้ ฉันจ่ายเงินธนาคารไม่ได้ ฉันไม่มีเงินจ่ายคือไม่มีไม่มีและไม่มี คุณกำลังขยี้และคุณขยายมันนะคะ จงอย่าคิดเรื่องลบๆเรื่องเงินทอง จงต้องรีบเปลี่ยนเลยเพราะมันเคยชินต้องรีบเปลี่ยนค่ะ เคยชินแล้วต้องรีบเปลี่ยนเลย แล้วบอกกับตัวเองว่าอะไรคะ อานุภาพของจิตคือผู้ช่วยจัดสรรทุกที ทุกอย่างทันทีทันควันตลอดกาลค่ะ